เด็กน้ำก็สองเก้าเลยนะครับ
สองเก้า
นี่สองเก้าอย่างนี่
นี่สองเก้าอยู่นี่
นี่มันสองเก้าอย่างนี่นี่
อันนี้สองเก้า
มันมันครับมันฮะ
อยากลองเล่นได้ไหมครับ
ไอ้ยกอะไรนะลงนวมเหรออะไร
มันไปหวยจะได้หมัดเฉย
ลงนวม
ไม่ใช่นะ เอาเอา
ตรงนี้ต้องรอเต็ม
โอ้ย ดาดน่ากลัว
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ Mister Fight นะครับผมตอนนี้เราก็ทำคอนเทนต์เสร็จไปแล้วนะครับผม แล้วก็จะ ว่าจะมาไหว้สักการะย่าโมเขาหน่อยนี่ครับ นี่คนขายลอตเตอรี่เพียบเลยนะ
เข้ามา ขอขอเข้ามา
ขอเข้ามาขอเข้ามา
ดื้อเมื่อวานดื้อ
ดูดู
ดูตรงไหนเธออยู่น่ะ
โอ้โห ที่เมื่อวานนี้ อ่ามาทำมาเล่นอะไรตรงนี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็มาไหว้ย่าโมกันนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพเลยครับผมโอเคเดี๋ยวไปซื้อพวงมาลัยกันเลย โอเคครับเดี๋ยวซื้อให้เผื่อทีมงานด้วย
ครับห้าชุดครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ใช่ครับไปครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็จะไปสักการะย่าโมครับจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับผมเรามาโคราชนะครับไม่มาไม่ได้
เมื่อวาน เดี๋ยวคนโคราชเขาด่ามามันก็ต้องขอเขามาเขาหน่อยไหว้แล้ว
เออ เมื่อวานนี้ต่อยตรงนี้นะก็มาขอขมาเขาหน่อยหนึ่งนะครับผมปาพวกเรา
ขอขอ
ไป
ขอขอให้ไปไหนก็ไม่โดนตีน
ขอให้ขอให้คนรักขอให้ไม่โดนด่านะครับผม
ขอให้ไม่โดน ถึงโดนก็ขอให้โดนเบาๆ
ที่ขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ตากล้องมาดิ ตากล้องก็ต้องก็ต้องสักการะด้วยนะครับ แต่คุณคนบาปอะคุณขึ้นมาคุณไม่ร้อนเหรอตากล้อง
โอ้ยเย็นร้อนเท้าอยู่
ฮะ
ตอนนี้
ตรงไหน
อันไหนของผมมันอ่ะ
เฮ้ยซื้อหวยไหมอยากเสี่ยงดวงบ้างเผื่อถูกหวย
เอาดิ เออพี่ไม่ซื้อกับผมอ่ะ
เนี่ย ฮะ
แม่ผมก็ขาย
ใช่เหรอ
แล้วแบบมันที่อาโมมันซื้อที่
อันนั้นหวยใต้ดิน
บ้าแม่ผมขายลอตเตอรี่เลยไม่ใช่หวยมันลอตเตอรี่โอ้ยไม่ซื้อกับผมไม่ซื้อกับแม่ผม
เอาใช่เหรอ อันนี้นี่นี่เดี๋ยว ถ้ามึงอยากซื้อหวยป่ะ
อ่ะ
ตากล้องเกิดซื้อป่ะ
เออครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดซื้อเนี่ยเดี๋ยวกูซื้อให้รอบนี้แต่ถูกรางวัลนะต้องแบ่งกูครึ่งหนึ่ง
อ่ะ
โอเค
ถ้าสมมติว่าผมถูกรางวัลที่หนึ่งผมต้องแบ่งพี่ล้านหนึ่งใช่ไหมผมได้ห้าล้าน
โอเคครับ
ว่าสามล้านเลย
ใช่เหรอ
ล้าน ไม่แบ่งเยอะอ่ะ
นะ
ถ้าถูก
อันนี้อัน
แต่แต่พี่แต่พี่จ่ายค่าลอตเตอรี่ให้นะ
สิบล้านนะให้พี่วิทย์ห้าล้าน
จ่ายให้จ่ายให้
โอเคคลิปนี้เป็นหลักฐาน
นี่เป็นหลักฐานนะครับ
โอเคครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวสัญญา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 
โอเค อย่าอย่าอย่า
สัญญา ยี่สิบล้านยี่สิบล้าน
อันนี้
เลย
เว้ย
อันนี้อันนี้หลักฐานได้ไหมถ่าย
เออ
ยี่สิบล้าน
หลักฐานดิ
หลักฐานหลัก
ไปไปไป
รออะไรอะ
ฐานหลักฐาน
ไป
รออะไรอะ
เฮ้ย
ไปไป
ไอ้มา
นี่นี่มา
นี่พี่ตองแพง
นำเลย
เฮ้ยดูของยายดูของยายด้วย
มีเบอร์ในใจด้วย
เฮ้ยของยาย
เลขสวยเฮ้ยนี่เลขเก้าเต็มเลย
เลขสวยๆ เลขสวยๆเยอะเลยครับ
เนี่ยเลขเก้าเลขเจ็ดเต็มเลย
โอเคเดี๋ยวติดตามกูเลือกแล้วเอ้ยแต่ว่าถ้ากูถูกกูกูไม่แบ่งใครนะ
เริ่มมาแล้ว
ถ้ากูถูก
อ้าว
ก็ถูกแล้วไงถูกแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ถ้ากูถูกแต่
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อาจจะพาไปเที่ยวพาไปอะไรอย่างงี้โอเคไหนมีไหนมีเรื่องไหนแนะนำไหม
อ๋อ โอเค โอเค
เลขน้ำมาสองเก้าเลยนะครับ
สองเก้า
นี่สองเก้าอย่างนี่
นี่สองเก้าอยู่นี่
นี่มันสองเก้าอย่างนี่นี่
อันนี้สองเก้า
มันมันเข้ามันเข้ามือ
เออนะเก้าเก้า
นี่สองเก้า
เข้ามือกูแล้วอ่ะ
บอกให้ซื้อเก้าเก้าไปซื้อสองเก้า
อันนี้ อันนี้มันสองเก้า
นี่นะครับ นี่นะครับผมคนละใบนะครับนี่ตากล้องก็หนึ่งใบนะครับผม
เอามา
นี่
นี่นะครับ
ดูดูดู
หกล้าน โอเคนี่เดี๋ยว
ล้านหลักล้านเว้ย
ขอสองพันป่ะ
โอนโอนได้ไหมครับเนี่ย
โอนได้ครับนี่ครับ
โอ้มีคิวโค้ดพร้อม
โอนได้โอเค
โอเคครับ
ได้เดี๋ยวโอนให้นะครับผม
รัฐบาลผิดกฎหมายอะไรอ่ะ
แล้วปิดโดนหมดแล้วตอนนี้
นี่ครับเรียบร้อย
ตำรวจมาสองคนนะสายตรวจ
โอเคครับผม
ผมติดตามพี่มานานแล้วบอส
ฮะอะไรนะ
อ้าว
ผมติดตามมานานแล้วครับ
เรียบร้อย
ติดตามมานานเดี๋ยวติดตามอ๋อติดตามดู
เรียบร้อย
ครับ
ดูคลิปมึงมาอยู่เหรอ
ครับดูทุกคลิปครับ
อ๋อดูดูคลิปอ๋อก็
ครับ
เรียบร้อยเลย
พอดีไม่ได้อุดหนุนกันนะครับผมอ๋อ
ดูดูในทวิตหรือดูในเฟซครับ
ไม่ใช่มีแค่มีแค่เพจยูทูบ
อ๋อ
ช่อง Mister Fight
เออ
ผมขอ อยากลองเล่นกับพี่สักยกได้ไหมครับ
ฮะ
อยากลองเล่นได้ไหมครับ
ไปยกอะไรนะลงนวมเหรออะไร
มาซื้อหวยจะได้หมัดเฉย
อยากลงนวมครับ
ลงนวมอ่ะให้เลือกกันได้จะเลือกใคร
เล่นกับพี่เลยครับผมติดตามติดตามพี่มานานนะครับ
กับผมกับผมเลยเหรอ อ่าครับผม เราคนขายลอตเตอรี่ท้าต่อย
ไม่ไหวแล้วพี่
นี่ไงหวยหวยออก
นี่
แล้วกำลังจะกลับ
ที่พี่วิทย์
จะกลับอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยกูว่าหวยออกกูแน่เลยเนี่ย
อ๋อ
รอบหน้าได้เปล่า
หวยออกพี่วิทย์แน่นอน
นี่ฮะโดนหมัด
รอบหน้าได้ไหม
รับหมัดไป
มารอบหน้าได้ไหมโคราชรอบหน้า
นานนานมาแล้วขอเลยครับพี่อยาก
อ้าวเช้านี้
ลงนวมครับ
ถ่ายแล้ว
เช้านี้
โทรมา
นวมนวมอยู่บนรถด้วยเอาจริงเหรอ
เออเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาให้
เอาเอาจริงครับ
โอ้ได้ได้ตังค์กูแล้วยังท้ากูต่อย
บอกว่าขอชิมหน่อยสักทีเด้ เดี๋ยววิ่งไปเอานมให้สรุป
ถูกหวยถูก
โอเคไหม
ถูกรางวัลตั้งแต่ยังไม่ไปไหนเลยนะผมตอนนี้โดนคนขายลอตเตอรี่ขอลงนวม
ถูกท้าต่อยด้วย
ขอท้าต่อยด้วย ไอ้ไปเอาไปเอาไปเอานวมไปเอานวมบนรถมาใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมวิ่งไป ในรถใช่ไหม กุญแจรถ
ที่หมายแม่งได้คอนเทนต์เฉยเลย
เห็นปะ
เอาไป
อันนี้ถูกหวยแล้วถูกหมัด
โอเค
ถูกหวยถูกหมัด
เดี๋ยวขอเดี๋ยวเราเริ่มเอามือกันก็ได้ที่ที่จะเริ่มเมื่อคืนนี้
ผมผมสบายแล้วครับไม่โดนเลือกครับปกติเขาจะโยนให้
ต่อยคนขายลอตเตอรี่นะชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
เอ๊ะ โอ้
ชื่อเกมครับ
ชื่อเกมอ๋อขายอยู่แถวนี้ โอเคครับผม
อุดหนุนได้นะครับ
งั้นเดี๋ยวไปฝากแผงไว้ใครก่อนก็ได้ปะ
มาฝากไว้นี่
วันดูมวยอย่างมันเลย
เมื่อวานป้าเขาดูมวยเขาบอก
ช่องเจ็ดว่ะ
อย่างมันเลย
เมื่อวานป้าเขาดูมวยดูแล้วต่อยกันตรงนี้เมื่อวานนี้นะ
ลอตเตอรี่เลยเมื่อวาน
ครับผม
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
อ้าวมีคนถ่ายรูป
ได้ครับได้ครับผม
พี่ครับพี่ครับ
ครับผมเล่นตาครับผม
ขอขี้เองเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไกลๆหน่อยไหม
ชีวิต มาได้ครับได้ครับ
ดูครับ
คำว่าชอบกติกาอะไรสากล
เอาสากลก็ได้ครับ
สากลก็ได้นะสามนาทีหนึ่งยกไหวไหม
ไม่เตะนะ
ลองดูครับ
ลองดูนะโอเคไป
ไม่เตะนะครับไม่เตะไม่เอา
ชอบสีอะไรพี่ใหญ่หมดแล้วเลย
โดนแน่
<laughs> พี่วิทย์โดน
พ่อค้าโดน
ก็เอาละ
ใครโดนใครโดนโอ้โหมีแต่ไฟจะโดนเฮ้ย
อันนี้เก็บแล้วอันนี้เก็บแล้ว
ต่อเลยพี่
ไปไหนเก็บลอตเตอรี่เดี๋ยวเก็บ
มาแบบ มาแบบนี้โอ้โหดู
เฮ้ยน้องไอ้ท็อป
อะไร
โอ้โห
มันไม่เคยเป็นเลยนะ
เอาตรงๆนะทุกคน
ปกติดู
เรามีกระเป๋าอันเนี้ยพกไปด้วยทุกที่ถ้าเจอที่ไหนเจอพี่วิทย์ที่ไหนทักได้เลย
ดูตลอดนะครับดู แล้วก็ดูมวยด้วยนะ ชอบชอบมวยอ่ะ
ใช่ไหม
ได้
พกพกไปด้วยทุกที่
สามนาทีหนึ่งยก
ครับ
อ่าเตรียมตัวจับเวลาพร้อม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
พ่อค้า อะไรเนี่ย
แปลกว่ะ
ไม่ใช่แล้ว เอาเอาเอา
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ไม่ใช่แล้ว
เอาแล้วไง เฮ้ยรอ save รอ save พี่วิทย์นี่ตรงเนี้ย ตรงนี้ต้องรอ save
นี่แหละหวยออกพี่วินละ
โอ้นี่ไงซื้อหวยหวยออกที่พี่วิทย์เลยเนี่ยโดนต่อ โดน โดนโดน เอาแล้วพี่ต่อยเอาแล้วพี่ต่อย
โอ้ย
ล่า เป็นแล้วแหละไม่น่าไม่เป็นแล้วแหละ
เฮ้ยพ่อค้าต่อยหน่อยเร็ว
อาชีพเก่า
โอ้โหถิ่นมวยด้วยแถวนี้
เก่าแล้วเคยเคยนาทีผ่าน
โอ้โหโคราชน่ากลัว
อุ้ย
อุ้ย
สองนาทีผ่าน นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้ายพี่ อาชีพเก่าพี่ อาชีพเก่าพี่เป็นนักมวยไหมเนี่ย ตัวเลย
เกียร์ดีแล้วเกียร์ดีแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ไม่เป็นมวยนี่นะครับ โอ้ยโดน
สามสิบวิ
โอ้ย
แยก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 
สามสิบวิสามสิบวิ สิบวิสามสิบวิ
สิบวิสิบวิสิบ
ไปด้วยเร็ว
ไปอ่ะ
เร็วเร็วแยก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 
ชุดหนึ่ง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  สิบ
เก้า แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง หนึ่งพ่อ
เฮ้ย
เอาพี่เขาตายเลย
โดนแล้ว โอเคไปแบกลูกพี่ก่อน
ดูพี่กูดิ โอ้ ใช่ไหมเนี่ยขายหวยอย่างเดียวจริงไหมเนี่ย
ครับ
นี่มันร้อนร้อนร้อนถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อน
พี่ครับผมก็ไม่เชื่อแล้ว พี่ครับอันนี้ผมก็ไม่เชื่อแล้ว
โอ้
นักมวยด้วยดิ
เอาถามจริงนักมวยไม่ได้ครับ
นักมวยอะครับ
เอา นักมวยเขาบอกให้ ค่ะ
มวยเลย
ตายแล้ว ได้แล้ว
สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อน คุยกันก่อนคุยกันก่อน
เคลียร์มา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 
คุยกันก่อน
เฮ้ย
มาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อน
เอาลอตเตอรี่เมื่อกี้คืนมาไปดิ
ไม่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อได้เหี้ย
อะไรนี่เรายังไงนี่
ฮะ
ยังไงนี่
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 ยังไงนี่เอา
ไอ้ยังไงนี่ไอ้เป็นมวยวะ
ก็เคยต่อยนิดหน่อยครับ
อ๋อ
โอ้
ไม่นิดหน่อยแล้วเอาเดี๋ยว ถามทำไมได้มาขายลอตเตอรี่อยู่นี่ทำไมเลิกมวย
ก็ มันไปไม่รอดครับก็ เลยมาขายอยู่แถวนี้แหละ
ทำไมโอ้ไปไม่รอดยังไง
มันขายดีครับ
เล่นทางมวยไปไม่รอดแต่ต่อย Mister Fight หอบขนาดนี้โอ
เหนื่อยแล้วเก่งดีมากใช่ไหม
้ ไอ้ยกใช่ไหม
เอามาไม่เอา เออ
โอ้นุกลุกขึ้นมานึกว่าแบบเอาอีกยกอ่ะโอ้ยดีมากดีมากดีมาก
ชื่อพี่ชื่ออะไรไหนพี่ชื่ออะไร
ชื่อเกมครับ
เกม
เอ็มโอเค
เกม อุดหนุนไหมขอฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อยเออฝากร้านหน่อย
ครับ
ขายขายอยู่
มา อุดหนุนได้นะครับที่หน้าลานอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เท้าย่าโม
เนี่ย โอเค
โอเคครับผมก็
โอเคครับ
เป็นคนเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
ขอบคุณมาก เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรากลับเลย
เหนื่อย ว่าจะซื้อเพิ่มไม่ซื้อแล้วต่อยแรงเกิน ดีมากพี่เก่งมากเลย
เหนื่อยเหนื่อยโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
คร
ครับ
ครับ
ับ
พี่
ครับ
ช่วยไม่ช่วยหายใจ
ครับ โอ้โห
ไป
บอกค้าเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
เกือบไม่รอด
ปากเขียวอ่ะเหนื่อยเหนื่อย โอ้เก่งตัวนี่
ดีครับ คัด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 
เหนื่อยที่ไหนเลย
เขาไม่เป็นโครงเหล็ก
อะไร
ว่าไงครับผม
เป็นไงบ้างครับดูเมื่อกี้
โอ้ สนุกดีครับผม
เอาเอา ลุงขายลอตเตอรี่อยู่นี่ลุงหูบอลเป็นมวย
นี่ลุงเป็นนะ ลุงเป็นมวยไหมเนี่ย
นักมวยเก่านักมวยเก่า
นักมวยเก่า
อะไรลุงเป็นมวยเปล่า
นี่นักมวยเก่าด้วยเนี่ย
เอาลุงลุยแต่ดิ
ฮะ
ลุยแล้ว
รู้แล้ว
ลุงบอบอกดิ
โอ้
คือมาบอกผมผมเนี่ยว่า
ไม่ได้เห็น ไม่ได้เจอ
คือมาบอกเตือนแน่ก็ได้ว่า
ไม่ได้เจอ
แม่เขาเขาก็บอกว่าขอร้อง
เออ
ขอร้องยกนึง
สักหน่อยสักหน่อยเนี่ย
ก็นึกว่าบ่มีอย่าง
ใส่เอาใส่เอาเลย
ใส่เอาบอลหยุดเลยอ่ะ
ตายแล้ว ไอ้ลุงครับครับ
ปากเขียวเลย
ครับครับกันแล้ว
ครับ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 
ขอบคุณครับ
ครับผม
ทำไร